เจอกันในงานช่องนะ
ใช่ครับ เจอบ่อยอยู่นะครับ
ส่วนใหญ่
แล้วความจริงผมดูละครเขาตั้งแต่ผมยังไม่เข้าวงการเลยนะครับ ดูมาโดยตลอดใช่เขาเป็นรุ่นพี่ผมแบบห้าปีได้เลยมั้งในช่องใช่ไหมครับ ดูเขาใส่ชุดหนังแล้วก็เตะต่อยแบบโอ้คนนี้สุดยอด
ครับครับ เช่นกันครับผมก็ติดตามผลงานของคุณหลุยมาเขาเป็นพระเอกสายบู๊นะเหมือนเราไงครับเราก็เลยแบบอยากดูว่าเฮ้ยเขาบู๊ท่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาเจอตามงานก็แบบเขาเป็นคนน่ารักมากนะฮะเป็นคนที่แบบ nice แล้วก็แบบพูดจาดูมีหลักการดูเป็นคนที่แบบน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยแต่พอร่วมงานแล้ว
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเหรอเปลี่ยนเป็นคนละคนกับที่เราคิดไว้แต่แรก
<laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> คือยังไง
ผมรู้สึกว่าทำงานก็เหนื่อยแล้วผมยังต้องมาเหนื่อยกับเขาด้วยอะไร
อ๋อครับ
เช่นยังไงบ้างพี่มิกที่เราเหนื่อยกับเขาคืออะไรบ้าง
<laughs> ไม่ผม ตอนแรกผมตื่นเต้นเหมือนกันนะที่ผมจะได้มาร่วมงานกับคุณนะครับคือผมแบบโหนี่นักแสดงรุ่นพี่คนที่ผมแบบอยากเล่นด้วยมานานแล้ว
<laughs> ครับ
จริง ๆ มีไม่กี่คนในช่องที่ผมอยากเล่นด้วย แล้วคุณคือหนึ่งในนั้น
จริงเหรอ
แล้วพอผมมาร่วมงานกับคุณผมว่าอ๋อเอาเหรอเป็นแบบนี้เหรอ
<laughs>
พี่เวอร์แซงมาตลอดเลย
มีความความในใจอะไรอย่างนี้เหรอพี่หลุยพี่มิกที่ออกมา
<laughs> ไม่ไม่ได้มีความในใจครับ แต่คือเขาเฮฮามากครับเฮฮาและ
ล่าสุด
friendly
ล่าสุดเมื่อวานเนี้ยไปถ่ายรายการด้วยกันใช่ไหมฮะรายการของช่องคือประมาณเที่ยงครับเขาส่งโปสเตอร์ละครอันเนี้ย
แม่โขง
แม่โขงมาหาผมแล้วก็เขาก็พิมพ์มาว่าเอ่อฝากช่วยลงโปรโมทละครผมด้วยนะครับ เอ้าเขาเขาไม่ได้เล่น
ไม่ใช่เรา
ไม่ได้เล่นด้วยกันเหรอ
<laughs> ฝากโปรโมทไง
คิดคิดดูดิว่าผมต้องเจออะไรแบบนี้ทุกวันในกองอะผมผมเหนื่อยขนาดไหน
ไม่หรอกครับตอนแรกผมส่งจะส่งให้น้องพีพีที่เคยร่วมงานกันมา แล้วชื่อไลน์เขาอะเหมือนกับชื่อของเปรี้ยว
อ่าคล้ายๆกัน
ตัวพีเหมือนกัน ผมก็เลยไม่รู้ก็กดส่งไป แล้วดันไปส่งให้เปรี้ยว เปรี้ยวก็ทักมาว่าเฮ้ยนี่ส่งมาให้หนูทำไมอะจะให้หนูโปรโมทเหรอแล้วตอนแรกผมเปิดดูไลน์แบบเฮ้ยทำไมน้องเขาแบบอยู่ดีๆ แบบไม่ช่วยเรา
อ๋อคุณก็เลยส่งหาผม
นั่นแหละ
เราจะหาวิ่งด้วย
ก็เลยแบบคิดถึงคุณก็แบบเฮ้ยส่งให้คุณโปรโมทดีกว่า
อ่า
สรุปไม่ได้เล่นด้วยกันใช่ไหมคะหรือต้องให้พี่มิกโปรโมทให้
ไม่ครับคุณกวนเล่นๆเขากวนผมบ่อยมากครับอยู่ที่กองแบบโอ้
ผมก็ถามไปอย่างเงี้ย ผมก็ถามไปอย่างเงี้ยว่า นี่คุณผมต้องเหนื่อยอะไรกับคุณแล้วคุณส่งอะไรมาเนี่ยเขาก็ส่งกลับมาว่า ทำไมคุณเป็นคนไม่ดีคุณไม่ช่วยผมโปรโมทละครยังก็ยังเล่นต่อซ้ำขึ้นมาอีกอะ
จริงๆเราสองคนมาสนิทกันตอนไหนจากจากที่ว่าเฉียวไปเฉียวมากันในช่องอะไรเงี้ยแล้วพอมาร่วมโปรเจกต์เดียวกัน
ก็น่าจะในละครแหละครับพอได้ได้เจอกันบ่อยๆ
อืม อ่า
ทุกวันแล้วก็ เรามีเพราะว่าเจอทุกวันนะครับตั้งแต่
อ่าเราจะเป็นคู่หูกันใช่ไหมในเรื่อง
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดตั้งแต่เปิดเรื่องมาแปดเดือนนะครับเขาชวนผมไปออนเซ็นทุกวัน
ตลอดเลยครับ
ยังไง
ตั้งแต่คิวแรกเลยครับชวนผมไปออนเซ็นตลอดเจอหน้ากันแทนที่จะแบบเฮ้ยฮัลโหลสบายดีไหม
อ่า
ไม่เจอหน้ากันออนเซ็นไหม
อ่า
คือผมเป็นคนรักออนเซ็นไปบ่อยมากไปมาหลายปีแล้วครับ ก็คือทุกอาทิตย์เราจะไปครั้งหนึ่งยิ่งยิ่งเราได้ละครบู๊เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เราไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แล้วผมเห็นเขาบู๊เยอะ
อ่า
ก็เลยแบบเฮ้ยมิกคุณน่าจะต้องไปออนเซ็นบ้างนะ
อ่า
แล้วคุณ แบบมันดีต่อสุขภาพ คุณอย่าคิดอะไรที่มันไม่ดี
ชีวิตพี่มิกคือแบบปกติเข้าออนเซ็นบ่อยไหมไม่เข้าไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลยฮะ
ไม่แล้วสุดท้ายเขาไปนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของผมมาก
<laughs>
และคนอื่นๆในกอง เพราะว่าคนอื่นในกองก็ไปกัน แล้วเราก็ตั้งสมาคมออนเซ็นไทยแลนด์ขึ้นมา จนกระทั่งเราได้เชิญเขา
จริงจังมากจริงจัง
เข้ามาเป็นประธานร่วมกัน
จริงจัง
ใช่ครับมีบัตรมีทุกอย่างครับ
เออ
เขาก็มีบัตรเหมือนกัน พี่เอ็กซ์นะทำบัตรให้
ใช่
แต่จริงๆเวลาไปออนเซ็นมันเขินๆไหมมิกในครั้งแรกเวลาเราไปเนี่ยแล้วแล้ว
แบบ
คือ
เขาเขา
ไม่ไปไปมันเป็นมันเป็นผู้ชายหมดครับคือผมผมก็ไม่เขินอยู่แล้วผมแค่อยากรู้ว่า
เออ
ใช่เหรอคุณไม่เขินนะผมว่าคุณเขินนะตอนนั้นน่ะ
เราเรา เราเรา ไม่คือเราเรา
คุณคิดอะไรคุณถึงได้เขินหรือเปล่า
เรา เราไปแล้วเราได้อะไรคือผมอยากรู้ตั้งแต่แรกไงแล้วแล้วก็คือโอเคครั้งหนึ่งก็โอเคถ้าถ้าคุณชวนผมมาขนาดนี้ผมโอเคไปก็ได้ลองดูสนุกดีไหมแล้วก็ไปกันสี่ห้าคนอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็โอเคเป็นการเข้าออนเซ็นที่เปิดโลกของผมมาก
อืม
ผมก็เปิดโลกให้ทุกคนด้วยเหมือนกัน
อ๋อผมชวนเขาไปครั้งนั้นผมดีใจมาก แล้วพอเขาไปผมแบบไม่น่าชวนมาเลย <laughs> เขาเขา
ทำไมเขาไปสร้างวีรกรรมอะไรที่นั่น
เขาเข้าไปเปิดโลกให้ผมแบบโลกรูปแบบใหม่ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน
คือยังไงกันเราดูกันเลย ยังไงเลยคือยังไงอามิ
ออกอากาศไม่ได้ครับ
เอากันไม่
เอากลับ
ไม่
ได้
ไม่ได้
ได้ครับไม่ได้ครับ
แต่ว่าแต่ว่า
ครับผม
สนุกสนุกดีครับผู้ชายเป็นผู้ชายแบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศการทำงานในกองเป็นไงบ้างสำหรับแม่โขงสำหรับเรามีบินพี่เวอร์เขาบอกว่าเรามี
ใช่
skinship กันเยอะ
มีส่งสายตามองตา
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจนะในเรื่องเนี่ยคือเวลาเราบู๊เสร็จหรือว่าก่อน
กัน
ครับ
บู๊หรือว่าเวลาจะออกไปทำภารกิจอะไรเนี่ยคือเราก็ถือปืนกันใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยถือปืนปุ๊บพี่ว่าก็หันมามองหน้ากัน
ครับ
ไม่หลุดเขินเหรอมิกเอาจริง
หัวเราะกันตลอด
เออเออ
เพราะว่า ก็มองหน้ากันตลอดนะครับมันต้องเกาะ
ไม่อย่าว่าแต่ในเรื่องเลยผมอยู่กองคุณก็ชอบมานั่งตักผม ผมก็ไม่เข้าใจก้นเขาก็แหลมมากนะครับ แบบมานั่ง
มีขี่หลังอะไรกันด้วยเห็น
ขี่หลังมากอดมาอะไรต่ออะไรแบบบางทีผมขี้เกียจเดินเขาก็แบบเฮ้ยขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบดีดี
ใช่
<laughs> น่ารักครับเป็นความจริงเป็นบรรยากาศที่แบบในกองนี้สนุกมากนะ
เก็บสนุกดี
แล้วก็แบบทุกคนสนิทสนมกันหมด คือไม่ใช่แค่เราสองคนแต่ว่าทุกคนเลยครับ ทีมงานผู้กำกับนักแสดงทุกๆคนสนุกครับ
ใช่ครับ
เพราะเพราะ
ถึงขนาดมีด้อมเป็นแบบว่าหลุยมิกแล้วตอนนี้
อ่าหรือมิกอ่ะ
หลุยมิกหรือมิกหลุยดีอะ
หรือมิกหลุยดีให้เลือกอ่ะมิกหลุยหรือหลุยมิก
เออหลุยมิกหรือมิกหลุยดี
เอ่อ แล้วแล้วแต่จะพลิกตัวครับ
อ่า
แล้วคุณจะพลิกยังไงครับ
ตายแล้ว คน คนมิก
นี่คุณพาผมมาทำอะไร
จริงๆเวลาพูดกับเขา skinship เราอย่างเงี้ยเราแบบว่าเวลาทำงานแบบว่าเอ้ยเราแบบว่าเขินเขินหลุดหลุดกันไหม
ตลกครับเรา
ตลกมากกว่า
ผมว่าฮามากกว่าครับเวลาเพราะว่าพอพอเราเล่นไปบางทีเขาก็แกล้งไง
อืม
พอแกล้งมาเราก็แกล้งกลับอะไรเงี้ยฮะคือแบบเขาก็จะมี เออเฮ้ยคุณสองคนนี่ยังไงเนี่ยคุณอะไรกันแล้วผมผมว่าผมก็จะไม่มีอะไรนะพี่
<laughs>
<laughs> เออเออยังเป็นอย่างงี้
ใช่ครับสนุกดีครับสนุกดี
ก็ก็เพิ่มบรรยากาศการทำงานให้มันคลึกครื้นมากขึ้น
คึกคืนครับแล้วพอคึกคืนมากเกินไปบางทีก็หลุดกันเองนะครับในกองแบบมองตากันไม่ได้
<laughs> ขำ
<laughs> คือฉากที่แบบ
ใช่ครับมองแล้วขำ
ใช่ครับจะต้องมองตากลายเป็นว่าแบบไม่ได้แล้วหัวเราะตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะหลบเอาผมก็จะไม่มองตาเขาก็จะมองอย่างอื่นมองอย่างอื่นไม่พอนะเขายังตามมาแกล้งผม
อยากจะต้องบู๊ เออ
เฮ้ยทำไมไม่มอง
คือใครแกล้งกันบ่อยกว่าใครชอบแกล้งมากกว่ากัน
ใครใครเออใครชอบใครแกล้งมากกว่ากันสองคน
<laughs> โอ้ผมว่าคุณแกล้งผมเยอะมากนะ
ไม่ไม่ ถ้ามีจังหวะเราก็ต้องเริ่มเราต้องเริ่มเริ่มเลยครับ
อ่า
เพราะไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ
เดี๋ยวเราจะโดนแกล้งเราต้องรีบแกล้งก่อน
อืม
ถูกต้องครับเราเราต้องรีบจัดการก่อนไม่ใช่แค่เราสองคนนะ
นะอ่า
ทุกคน
ผู้หญิงในกองเนี่ยเปรี้ยวเจด้าโอ้โหทุกคนแบบขี้แกล้งหมดฮะ
โอ้โหเปรี้ยวเจด้า ใช่ครับ คือกองนี้ทำงานยากอย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราเข้าฉากรวมกัน แล้ว insert ทีละฝั่ง insert ฝั่งผมคุณยืนนู่น insert ผม ฝั่งนั้นนี่คือเต้นกันหมดเลยนะ เต้นทำท่าทะเลนทะเลนแบบ แล้วเราก็หลุด พอเราหลุดเราก็โดนวอใส่
เนี่ยจะหลุดเยอะสุดหลุดเยอะสุด
โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามผมคืออะไรจนกระทั่งหลังๆรู้หมดแล้วครับ มิกอีกแล้วใช่ไหมมิกแกล้งใช่ไหมเปรี้ยวแกล้งใช่ไหมเจด้าใช่ไหม แต่ดีครับสนุก
บิ๊ก บิ๊กมอลแท่นของเขาไปหรือยังฮะ
อะไรนะครับ
บิ๊กมอลแท่นของเขาไปหรือยังฮะมีกี่เคลียร์คิวไป
มิกมาแกล้ง
โอ้ผมจะไปหลายรอบมาก
หรือยังฮะ
จะไปหลายรอบแล้วไม่ไปแล้วทีครับ
แล้วครับ ใช่ครับ
ไม่ไปเอ้ยทำไมไม่ไปคิวคิวคิวเราแน่น
ไม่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 ไปเพราะว่ายังไม่มีโอกาสครับยังไม่มีโอกาสแต่ว่าจะต้องไปก็คือผมจะไปผมว่างแค่คืนเดียวผมบอกเขาผมไปแค่คืนเดียวเขาบอกมาคืนเดียวมาทำไม
เป็นเพราะว่า
ก็เลยไม่ได้ไปเขาบอกคุณจะมาคุณต้องมาสองสามคืน
ทำไมล่ะคือคืนเดียวก็ไปได้พี่พีคมันแบบว่าใกล้
คือเราเรามี
ขับรถแป๊บเดียว
เขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับเวลาไป
อ๋ออยากอยากอยากให้ไปได้หลายๆที่
ไปไปพักผ่อนผ่อนคลายไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกผมว่า เออสมมติเดือนหน้าเป็นเดือนตุลาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออเนี่ยมิกเดือนตุลาคุณเราไปมิกเมลเทนไหมเขาชวนผมนะเราไปมิกเมลเทนไหมแต่ว่าจันทร์อังคารพุธผมถ่ายละคร
อืม
แล้วก็เออวันพฤหัสผมว่างนะแต่วันศุกร์ผมมีเรียน แล้วก็ วันเสาร์วันเสาร์ผมว่างแต่วันอาทิตย์ผมต้องกลับมาเพราะผมต้องเตรียมตัวเข้าไปถ่ายละครวันจันทร์บอกอ้าวสรุปคุณมาวันไหนได้บ้าง
เขาจะยอมไปแช่ออนเซ็นเป็นเป็นที่เราชวนเลยเราก็ต้องยอม
เออเขายอมไปใช่เป็นว่าเราเราต้องแบบเออยอม
เออผมเลยคุยแก้ปัญหาเขาแล้วครับก็คือเดี๋ยวผมไป
อ่ะ
คุณไม่อยู่ไม่เป็นไรคุณทิ้งกุญแจไว้
เดือนตุลา
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวผมไปเองของผม
แต่ แต่เป็นปีหกเจ็ด
เดี๋ยวตุลามันผ่านไปแล้วนี่เดือนพฤศจิกาแล้ว
ไม่แต่เดี๋ยวไปครับต้องต้องไปกันเพราะว่าความจริงคุยกับพี่เวอร์คุยกับทุกคนว่าเดี๋ยวนัดกันไป
นัดกันอยู่ครับในกลุ่มในกลุ่มฮะ ใช่ครับเดี๋ยวไป
ใช่ครับครับน่าจะสนุกเดี๋ยวมีออนเซ็นน้ำแร่ธรรมชาติใช่ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขุดเดี๋ยวผมขุดบ่อไว้ให้เลย
เดี๋ยวเซ็น แล้วเซ็นอีกแล้ว
ผมจะรอครับผมจะรอเลย
สำหรับคุณเป็นบ่อออนเซ็นสำหรับคุณ
คุณ import น้ำมาจากญี่ปุ่นด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมทำให้เลย
สุดท้ายถึงถ้าเกิดว่าเราแฟนคลับเขาก็กินชิปกันเราเยอะๆเนี่ยเรือมันออกเล่นทำไงเนี่ยสองคน
เราก็ก็ตลกแหละครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะผม
หาครับใช่ครับสนุก
เรารู้สึกไหมว่าเคมีเราสองคนเนี่ยได้กันเออเคมีสองคนไปกันได้ได้ได้กันไปกันได้
ได้กัน ไปกันได้ไปกันได้
อย่าใช้คำว่าได้กันนะผมก็
ไปกันได้เรา
ได้กัน
น่า
เราเวลาเราบอก
ใครพูดได้กัน
น่ากลัวมาก
เวลาเราเห็นเห็นตัวเองที่แบบว่าถ่ายออกมาที่แบบฉากที่พี่ว่าจิ้นหรือ อะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเอ้ยเคมีมันดีไหมคู่เรา
เออเคมีมัน
มันก็น่ารักดีครับ
เออ
แต่ว่าก็น่ารักปนตลกไปในทางเดียวกัน <laughs> คือเราดูเราก็ขำอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าถ้าคนดูเขาชอบนะฮะถ้าเขาชอบก็ก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้ติดตามไปในในทางของละครนะครับผมในชีวิตจริงเราเป็นแค่เพื่อนกันพอนะฮะแค่นั้น
ครับ ครับ <laughs> ไปออนเซ็นด้วยกัน
<laughs> เป็นเพื่อนที่ไปออนเซ็นด้วยกัน
ใช่ครับ
อ่ะฝากละครแม่โขงค่ะให้ติดตามกันค่ะ
คุณครับ
เชิญก่อนเลยครับ
ฝากละครแม่โขงนะครับผมละครเอ่อเป็นฟอร์มละครบู๊ฟอร์มใหญ่นะครับผมที่มี ซี จี สวยๆให้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของความรักให้ดูกันด้วยนะครับเขาเรียกว่าครบรสเลยนะครับผมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับสองทุ่มสี่สิบนะครับผมฝากด้วยครับ
ใช่ครับ ฝากละครเรื่องแม่โขงด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้ครบรสแล้วก็สนุกมากๆแน่นอนครับ บู๊ก็คือยิ่งใหญ่ ซี จี คือสวยงาม แล้วก็เรื่องราวของความรักก็เข้มข้นด้วยครับ ฝากด้วยครับ ละครเรื่องแม่โขงครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มสี่สิบทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ครับ
ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋อเดี๋ยวเขาตัดของคุณออกครับ แล้วก็ใช้ของผม
เอาใช้ของคุณเลย
ใช่ครับ